สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีคนเข้ามาดู ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับช่องผัวเมียพาทำการเกษตรพารวยนะคะ วันนี้เราพามาดู ข้าวโพดที่เราหยอดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ข้าวโพดรุ่นนี้ประมาณสิบวันนะคะ แปดถึงสิบวันนะคะ ข้าวโพดรุ่นนี้นะคะ เราจะให้ดูนะคะ ว่า เป็นยังไง นะคะ เราจะดูแผนให้ดูแถวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ได้ประมาณ สิบวันนะคะ ดูนะคะทุกคน ดูว่า แถวเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็น เจ้าใหม่นะคะ ลูกค้าคนนี้เป็นเจ้าใหม่นะ ดูนะ นี่นะคะ ดูดูร่องนะคะ ดูแถวนะคะ นะคะ พื้นที่นี้ประมาณเกือบสองไร่นะคะ ที่เห็นอย่างนี้นี่ขึ้นหมดนะทุกคน สิบกว่าวันพันอ่าข้าวโพด ของลูกค้านี้เขาเขายังไม่เคย อ่าไม่เคยใช้บริการเรา แต่ว่ามีคนพูด ต่อๆกันเขาก็เลยลอง ลองเอาเราหยอดนะคะ นี่นะคะ ดูแถวนะคะ แถวขึ้นดีนะทุกคนดูแถวนะซูมให้ดูแถวนะ นี่นะคะ อ่ะ ให้ดู ขึ้นดีนะคะทุกคน สิบกว่าวันคือเอ่อแปดถึงสิบวันขึ้นดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ พันอะไรเอ่ย พันอะไรคะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า อะไรเจ็ดแปดเก้า
แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้า
แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคน นี่นะคะ ดูดู ดูแถวนะคะ ก็ ถือว่าขึ้นดีนะคะทุกคน เราหยอดเราใส่ใจลูกค้านะคะ ดูนะคะ เราพามาดู หลังการหยอดนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ขึ้นหมดทุกแถวนะคะ แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคน ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าใหม่ค่ะ ยังไม่เคยใช้บริการนี่เพิ่งใช้บริการครั้งแรก เขาบอกต่อๆกันเนาะว่าเราหยอดดี เขาก็เลยลอง อ่า ลองใช้บริการเราดูนะคะ ผลปรากฏว่าเขาพึงพอใจมาก เขาชอบมากเลย นี่นะคะ ต้นก็จะประมาณเท่านี้ สิบกว่าวันต้นเท่าไหร่คืบนะคะ สิบกว่าวันนะคะ ประมาณนี้นะคะ คืบแล้วเนี่ยนะ เอ้ย ขอโทษนะคะ ไม่ใช่สิบกว่าวัน ประมาณสิบวันนะคะ แปดถึงสิบวันประมาณนี้นะ ทุกคน ต้น ต้นประมาณนี้ทุกต้นแล้วนะ เนี่ยค่ะ เราแพนให้ดูเรื่อยๆนะ เราให้ดูร่องให้ดูความห่างนะคะ ขนาด ขนาดระยะร่องเท่าไหร่คะ
ประมาณหกสิบห้า
ขนาดระยะร่องประมาณหกสิบห้านะคะ เซนนะคะ ความห่างประมาณ ยี่สิบเซนนะคะ นะคะ ความห่าง ความห่างของต้นประมาณยี่สิบเซนเด้อ นะคะ ให้แผ่นความพึงพอใจของลูกค้าที่ถามบอกว่าพอใจมากนะคะ ที่ เกิดไม่เกิดเขาเรียกอะไร เกิด ถ้าเป็นแบบไม่ลงก็คือแบบว่าไม่ได้ห่างมากจนเกินไปนะคะ นะคะ ลูกค้าบอกอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็พอใจในการ อ่า พอใจกับที่เราหยอดให้นะคะ ก็สวย แต่เราก็มาดูอีกทีว่าโตขึ้นมาอีกจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโตขึ้นมาอีกจะเป็นยังไง จะสวยเหมือนอย่างนี้ไหมนะคะ เนี่ย เราให้เดินดูทุกร่องเลยนะ นี่นะ สวยนะ สำหรับเรานะ เราว่าเราก็พอใจนะ พอใจในการหยอดของเรานะ นะคะ ก็โอเคค่ะ พอใจค่ะ ก็ดีใจที่ลูกค้าชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่า สูงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กับช่องผัวเมียพาทำการเกษตรพารวยด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสค่ะ